ดีครับ องค์นี้พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเนื้อเขาแปลกๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ กรอบโบราณหน่อยนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเขาโอ้โห ดูครับ สุดๆ เนื้อหามวลสารนะครับ อย่าเพิ่งตีเป็นพระสนามนะครับ พวกชอบตีเป็นพระสนามกันจัง สนามอะไร ผมยังไม่เห็นในอินเทอร์เน็ตจะมีเลย อ่ะดูชมกันไปครับ ศึกษากันไป ไม่ได้เอามาขายนะครับ ไม่ได้เอามาขายนะครับ เอามาให้ชมบารมีนะครับ เกิดไม่ทันกันสักคนนะครับ มาศึกษาครับ จะบางๆหน่อยนะครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสารนะครับนี่ด้านข้างนะครับ นี่ครับ มีอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดครับ ผมก็ไม่เก่งอะไรนะครับ เอามาให้ชมนะครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสารครับ ข้างๆครับ นี่กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นว่านมีอยู่นะครับ กลิ่นว่านกลิ่นกรุอะไรก็ไม่รู้ ดูพิมพ์ทรงเอาเองนะครับ สมเด็จมีเยอะแยะนะครับ เยอะมาก นี่ครับ บางนะครับ ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ นี่ดูด้านหลังครับ ขยายให้ดูนะครับ นี่ สุดๆนะครับ ใครพอจะรู้ก็ตอบมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ไม่ว่ากันนะครับ